คิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้า อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับพี่น้องเมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าเราต้องตั้งคำถามเสมอว่าเรื่องราวเกิดอะไรขึ้นและเราได้บทเรียนอะไร มีใครในเรื่องราวที่เราอ่าน มี ลักษณะชีวิตอย่างไรแล้วก็ อะไรเป็นจุดที่เราประทับใจเป็นพิเศษและอะไรเป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนสำหรับเรานะครับมีเรื่องของความบาปไหมมีเรื่องของการ มีเรื่องของพระสัญญาของพระเจ้าหรือเปล่ามีเรื่องของมุมมองท่าทีใหม่ๆที่พระเจ้าเปิดเผยให้กับเราได้รู้หรือเปล่ามีคำสั่งให้กับเราหรือเปล่ามีแบบอย่าง ชีวิตที่เราอ่านในพระธรรมของพระเจ้าให้เราได้เห็นหรือเปล่าและที่สำคัญที่สุดเราจะตอบสนอง เชื่อฟัง การเปิดเผยของพระเจ้าในพระธรรมนั้นอย่างไร นะครับวันนี้มาถึง พระธรรมกิจการบทที่ 22 นะครับ นะ หัวข้อคือว่าพระเจ้าทรงเลือกท่านเพื่อให้รู้จักน้ำพระทัยของพระองค์ พระเจ้าทรงเลือกพวกเราทุกคนทรงเลือกผม ทรงเลือกพี่น้องเพื่อให้รู้จักน้ำพระทัยของพระองค์นะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะเมื่อ บทที่แล้วนะครับเราได้อ่านแล้วว่าเปาโลถูกจับแล้วก็เปาโลก็ขอเวลาขอโอกาสที่จะพูดกับพี่น้อง ชาวยิวที่ ต่อต้านท่านแล้วก็ จับกลุ่มท่าน นะพยายามที่จะทำร้ายท่านพยายามที่จะหา ช่องทางที่จะฆ่าท่านนะเปาโลก็ได้รับการ ช่วยเหลือจาก นายพันที่อยู่ในกองทัพของโรมันในเวลานั้นนะฮะ เปาโลก็ขอโอกาสที่จะพูดกับ พี่น้องชาวยิวนะครับเราจะมาอ่านด้วยกันว่าเรื่องราวที่อาจารย์เปาโลพูดนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กิจการบทที่ 22 ข้อที่ 1 นะครับนี่แน่พี่น้องและท่านผู้อาวุโสทั้งหลายบัดนี้ขอฟังข้าพเจ้าแก้คดีต่อหน้าท่าน เมื่อเขาทั้งหลายได้ยินท่านพูดภาษาฮิบรูเขาก็ยิ่งนิ่งเงียบกว่าเก่าเปาโลจึงกล่าวว่าพี่น้องครับเราได้เห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเปาโลใช้ภาษาของคนส่วนใหญ่ ใช้ภาษายิวนะหรือภาษาอาราเมกนะที่พวกเขาใช้นะพี่น้องครับ เมื่อเราสื่อสารกับใครก็แล้วแต่ถ้าเราใช้ภาษาที่เป็นของเขาเขาจะฟังอย่างตั้งใจ ถ้าเราสื่อสารโดยใช้ภาษาถึงแม้จะเป็นภาษาไทยแต่ว่าเป็นศัพท์ที่คนฟังเขา ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่น่าสนใจนะเปาโลก็ยืนขึ้นแล้วก็พูด ก็ทำให้เขานิ่งแล้วก็ตั้งใจฟังมากนะครับ ข้อที่3นะ เปาโลพูดอย่างนี้เลยข้าพเจ้าเป็นยิว เกิดในเมืองทาซัสแคว้นซิลิเซียแต่เติบโตขึ้นในเมืองนี้ เมืองเยรูซาเล็มนะเป็นศิษย์ของอาจารย์กามาลิเอลและได้รับการอบรมอย่างเคร่งครัดตามธรรมบัญญัติของบรรพบุรุษของเรา จึงมีความกระตือรือร้นเพื่อพระเจ้าเช่นเดียวกับพวกท่านในเวลานี้นะ อาจารย์วโรลุกขึ้นแล้วก็บอกว่าท่านเป็นยิวแล้วก็เกิดที่เมืองทาซัสนะแคว้นซิลิเซียแล้วก็เติบโตในเยรูซาเล็มและได้รับการสั่งสอนการฝึก นะโดยท่านอาจารย์กามาลิเอล กามาลิเอลเป็นอาจารย์ฟาริสีที่มี คนเคารพนับถือนะในบทที่6ของพระธรรมกิจการขออภัยบทที่5ของพระธรรมกิจการเราได้อ่านเรื่องราวของท่านมาแล้ว ส่วนหนึ่งนั่นคือท่านได้ยืนขึ้น ในสภาแซนเฮดรินซึ่งเป็นสภาใหญ่ของ คนยิวในเวลานั้นเนี่ยนะลุกขึ้นมา บอกกับสมาชิกสภาว่าการที่เปโตรแล้วก็อัครทูตของพระเยซูคริสต์ได้ลุกขึ้นประกาศว่าพระเยซูคริสต์ที่ถูกตรึงสิ้นพระชนม์แล้วนั้นนะ พระองค์เป็นขึ้นจากความตายแล้วก็พวกเขานะอัครทูตเนี่ยประกาศเรื่องราวของพระองค์อยู่ กามาลิเอลบอกว่าถ้า การ นะ คัดค้านหรือต่อต้านหรือ ข่มเหง เปโตรแล้วก็อัครทูตที่ประกาศว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า ถ้าการกระทำนี้นะการกระทำของเปโตรนี้เป็นมาจากพระเจ้า นะคนที่ต่อต้านก็เท่ากับว่าต่อต้านพระเจ้า แต่ถ้าเกิดว่าการกระทำของเปโตร นะ เป็นมาจากมนุษย์ก็ปล่อยไป มันจะไปไม่กี่น้ำแต่มันก็จะจบลงไปนะถ้าเป็นการที่มาจากพระเจ้านะ เราจะกลายเป็นคนต่อต้านพระเจ้าโดยไม่รู้ตัวนี่คือคำพูดของกามาลิเอลแล้วก็ สภาเซนเฮดรินในเวลานั้นก็ปล่อยเปาโลปล่อยเปโตรไป นะครับเปโตรก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้านะครับกามาลิเอลพี่น้องครับเป็นผู้นำที่ถูกยกย่องแล้วก็เป็นที่เคารพ ในสมัยแรกนะเขามีชื่อเสียงเป็นที่นับถือในฐานะผู้เชี่ยวชาญบทบัญญัติแล้วก็เป็นผู้ที่มีความเป็นกลาง นะเปาโลกำลังแสดงหลักฐานว่าตัวเองเป็นคนที่มีการศึกษาไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องของธรรมบัญญัติได้รับการฝึกอบรม โดยผู้ที่ ได้รับการยอมรับในเวลานั้นนะเปาโล กล่าวว่าครั้งหนึ่งก็ร้อนรนเพื่อพระเจ้าเหมือนผู้ที่ต่อต้านเขาในเวลานี้นั่นแหละนะเปาโลกำลังยอมรับว่าพวกเขามีแรงจูงใจที่บริสุทธิ์ที่จะฆ่าเปาโลและเปาโลเอง ในสมัยก่อนก็ ทำแบบเดียวกันนี้นะเปาโลได้จับคนที่เป็นคริสเตียนข่มเหงเขามาจับ มาขังคุกนะโบยตีเขาทรมานเขานะเปาโลพยายามเสมอที่จะหาจุดร่วมซึ่งทำให้เขาเข้าถึงผู้ฟัง นะ ก่อนที่จะหันไปกล่าวปกป้องคริสตศาสนาอย่างเต็มที่เมื่อคุณเป็นพยานเมื่อเราเป็นพยานเรื่องราวของพระเยซูคริสต์พี่น้องครับขอให้เราได้ หาจุดร่วมเหมือนอย่างที่เปาโลได้ทำเห็นไหมครับเราใช้ภาษาของคนทั่วไปที่เขาฟังรู้เรื่อง เราใช้บุคคลที่คนทั่วไปรู้จักเราอธิบายในหลักข้อเชื่อหรือหลักปฏิบัติใน สิ่งที่ กลุ่มเป้าหมายของเราเชื่อถือ แล้วก็ค่อย มาประกาศว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครนะครับ ข้อที่4นะครับข้าพเจ้าข่มเหงคนทั้งหลายที่ถือทางนั้นจนถึงตาย เปาโลบอกว่าเขาเคยข่มเหงคริสเตียนจนถึงตาย นะทั้งยังจับพวกผู้ชายและผู้หญิงขังไว้ในคุก ตามที่มหาปุโรหิตกับสภาผู้อาวุโสสามารถเป็นพยานให้ข้าพเจ้าได้เพราะข้าพเจ้าเป็นผู้ถือหนังสือจากเขาทั้งหลายไปถึง พวกพี่น้องที่เมืองดามัสกัสไปประเทศซีเรียและอยู่ต่างประเทศก็ตามไปหมดนะไม่เพียงแค่ในประเทศอิสราเอล เปาโลระลานคริสเตียนไปทั่วนะขอหนังสือขอการรับรองขอ คือเหมือนกับออกกฎหมายเลยนะคือออกไปทำร้ายคริสเตียนเนี่ยถูกต้องตามกฎนะไม่ผิดกฎอะไรประมาณนี้นะครับ และข้าพเจ้าเดินทางไปที่นั่นเพื่อจับพวก ที่อยู่ในเมืองนั้น มัดมารับโทษที่กรุงเยรูซาเล็มโอ้โหพี่น้องครับนี่คือเปาโลบอกว่าเขาเคยทำแบบนี้ และเมื่อข้าพเจ้ากำลังเดินทางไปใกล้จะถึงเมืองดามัสกัสในเวลาประมาณเที่ยงทันใดนั้นมีแสงสว่างจ้า จากฟ้าส่องรอบข้าพเจ้าพี่น้องครับนี่คือตั้งแต่ ข้อที่6เป็นต้นไปนะครับหลังจากที่คนเริ่มฟังและ ยืนอยู่บนพื้นฐานเดียว กับเปาโลแล้วเปาโลก็เป็นพยานนะเขาเล่าว่าเขามาเชื่อในพระเยซูคริสต์ได้อย่างไร พี่น้องครับนี่คือ แบบอย่างชีวิตที่พวกเราหลายคนเมื่อมาเชื่อในพระเยซูคริสต์เราจึงเป็นพยานแล้วก็บอกคนรอบข้างว่าเรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์ได้อย่างไรแต่เดิมเราก็มีความเชื่อของเหมือนกับคนทั่วไปแต่ในเวลานี้เราได้มาอยู่ในทางของพระเจ้าแล้วทำไมเราถึงมาอยู่ในทางของพระเจ้านะครับให้เหตุผลนะเป็นเรื่องที่แต่การที่แบ่งปันพระคริสต์ทรงทำให้ ทรงทำอะไรในชีวิตของเรา นะ สำคัญนะท่านเปาโล สำคัญมากแต่ไม่ว่าเราจะนำข่าวประเสริฐ นำเสนอข่าวประเสริฐอย่างไรก็ใช่ว่าทุกคนจะยอมรับได้เปาโลก็รู้เรื่องนี้ดีเมื่อเราแบ่งปันข่าวประเสริฐคนก็มีทั้งยอมรับและก็ไม่ยอมรับนะเราต้องแบ่งปันข่าวประเสริฐอย่างซื่อสัตย์ตามที่ เราได้รับมอบหมายจากองค์พระผู้เป็นเจ้า นะแล้วก็ ฝากผลนั้นไว้กับพระเจ้าพระเจ้าจะให้เกิดผลพระเจ้าจะให้ทวีคุณอย่างไรนั้นเป็นสิ่งที่พระองค์จะอวยพรหน้าที่ของเราคือ ประกาศแล้วก็เป็นพยานว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าจริงๆนะครับ พี่น้องเปาโลเริ่ม เล่าว่าเขากลับใจอย่างไรนะครับพี่น้องนี่คือแบบอย่างในการเป็นพยานนะขอให้พี่น้องได้เอาแบบอย่าง ขั้นตอนนะก่อนมาเป็นคริสเตียนเป็นอย่างไรนะฮะโอ้พี่น้องแล้วก็มาเป็นคริสเตียนได้อย่างไรหลังจากที่เป็นคริสเตียนแล้วเป็นอย่างไรนะครับข้อที่7ข้าพเจ้าจึงล้มลงนะเมื่อมีแสงจ้าจากฟ้าลงมาเขาก็ล้มลงบนดินและได้ยินพระสุรเสียงตรัสกับข้าพเจ้าว่าซาโลซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไม ข้าพเจ้าจึงทูลตอบว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงเป็นใครพระองค์จึงตรัสกับข้าพเจ้าว่าเราคือเยซูชาวนาซาเร็ธซึ่งเจ้าข่มเหงนั้น คนทั้งหลายที่อยู่รอบขออภัยคนทั้งหลายที่อยู่กับข้าพเจ้าเห็นแสงสว่างแต่ไม่ได้ยินพระสุรเสียงที่ตรัสกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงทูลถามว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าจะต้องทำประการใด พระองค์จึงตรัสกับข้าพเจ้าว่าจงลุกขึ้น เข้าไปในเมืองดามัสกัสที่นั่น เจ้า เขาจะบอกเจ้าให้รู้ทุกสิ่งที่ กำหนดให้เจ้าทำพี่น้องครับไปด้วยกันหลายคนมีแสงสว่างทุกคนเห็นแต่ เสียงที่เปาโลได้ยินคนอื่นไม่ได้ยินนะเปาโลพูดกับเสียงนั้นนะครับเพื่อนๆก็คงจะสงสัยแล้วงงว่าทำไมเปาโลพูดอยู่คนเดียวแล้วพูดกับใครพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่อัศจรรย์เกิดขึ้น ข้าพเจ้า นะ ขออภัยครับเมื่อข้าพเจ้ามองอะไรไม่เห็นเพราะความสว่าง จ้าของแสงนั้นพวกที่มากับข้าพเจ้าจึงจูงมือข้าพเจ้ามาพาเข้าไปในเมืองดามัสกัสมีคนหนึ่งชื่อ อานาเนียเขาเป็นคนถือธรรมบัญญัติเคร่งครัดและมีชื่อเสียงดีในหมู่คนยิวที่อยู่ที่นั่น เข้ามาหาข้าพเจ้าและมายืนใกล้ๆกล่าวว่าพี่ซาโลเอ๋ย จงมองเห็นได้อีกเถิด และทันใดนั้นข้าพเจ้าก็มองเห็นและข้าพเจ้าเห็นท่าน ท่านจึงกล่าวว่าพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราทรงเลือกท่านเพื่อให้รู้จัก พระทัยของพระองค์ ให้ท่านเห็นพระองค์ผู้ชอบธรรมและได้ยินพระสุรเสียงของจากพระโอษฐ์ของพระองค์ พี่น้องครับ อานาเนียบอกกับ ซาโลว่าบอกกับเปาโลว่า พระเจ้า แห่งบรรพบุรุษ ทรงเลือกเปาโลเพื่อให้รู้จัก พระทัยของพระเจ้า เพื่อให้ได้เห็นพระเยซูคริสต์ผู้ชอบธรรม และได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าพี่น้องขอพระเจ้านำเรานะพระองค์ทรงเรียกพี่น้องพระองค์ทรงเลือกพี่น้องเพื่อให้พี่น้องให้พวกเราทุกคนได้รู้พระทัยพระเจ้าเอเมนนะครับได้รู้ว่าหัวใจของพระเจ้าคืออะไรพี่น้องครับหัวใจของพระเจ้าคือพวกเราทุกคนที่พระองค์ สร้างด้วยความรักของพระองค์แล้วก็พระองค์ทรงประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดพระองค์ประสงค์ให้ทุกคนนั้นไปอยู่กับพระองค์พระองค์ไม่ประสงค์แม้แต่คนเดียวจะต้องไปถึงความพินาศเอเมนไหมครับนี่คือหัวใจของพระเจ้าพระเจ้าทรงรักเรามากและพระองค์ทรงประสงค์ให้เราได้รู้จัก ความรักของพระองค์ พระองค์ประสงค์ให้เราได้ รับความรักจากพระองค์แล้วก็แบ่งปันความรักนั้นออกไปให้กับคนรอบข้างนี่คือหัวใจของพระเจ้า พี่น้องครับ พระเจ้า รักเรามากจนกระทั่งประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาตกตึงที่เขียนเพื่อรับความผิดความบาปของพวกเราทุกคนไว้ที่พระองค์เพื่อที่ เราจะไม่ต้อง ทุกข์ทรมานในบึงไฟนรกเพื่อเราจะได้มีความชื่นชมยินดีกับพระองค์ในแผ่นดินสวรรค์เอเมนนะครับนะพระเจ้านำเราและ ที่พระเจ้าทรงเรียกทรงเลือกเราเพื่อที่เราจะได้เห็น พระเยซูคริสต์ผู้ชอบธรรม ที่สิ้นพระชนเพื่อคนไม่ชอบธรรม พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงถ่อมพระทัยลงมา อยู่ในสภาพของความเป็นมนุษย์ พระองค์ทรง ทุกข์ทรมาน ถึงกางเขน ถึงความตาย เพื่อที่จะให้เราได้เห็นว่าพระเยซูคริสต์ไม่มีความผิดใดๆแต่พระองค์ทรงยอม เป็น คนที่รับความผิดความบาปของพวกเราทุกคน แล้วก็เพื่อให้เราได้ยินพระสุรเสียง ของ พระองค์ พี่น้องครับ เราได้ยินเสียงที่ชัดเจน ของพระองค์อยู่หรือเปล่าในวันนี้เมื่อพระเจ้าทรงตรัสกับเราผ่านทางถ้อยคำผ่านทางพระคัมภีร์ไบเบิลเราได้ยินเสียงชัดเจนไหม หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดการรบกวนเสียงที่มาจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดที่จะยกออกไป ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะร้าวใจเราออกจากจุดที่มีเสียงรบกวนเหล่านั้นเอเมนไหมครับมีเสียงของวัตถุสิ่งของมีเสียงของปัญหาอุปสรรคมีเสียงของ โลกหรือ เนื้อหนังมากมายรบกวนท่านอยู่หรือเปล่า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำท่านออกจากจุดตรงนั้นมาอยู่ในจุดที่มีเสียงของพระองค์ได้ยินเสียงของพระองค์ที่ชัดเจนมากขึ้นพี่น้องครับถ้าเราได้ยินเสียงของพระเจ้าชัดเจนเราจะมีความสุขมากเราจะมีความชื่นชมยินดีมากเราจะเห็นเป้าหมายชีวิตของเราอย่างชัดเจนมากๆนี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะครับ พี่น้องครับผมขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพี่น้องที่สะท้อนกลับมาว่าตอนนี้เสียงที่ถ่ายทอดออกไปดีขึ้นชัดขึ้นนะ ก็เพราะว่าเราต้องการพัฒนาให้มีเสียงชัดเพื่อที่เราจะสื่อสารแล้วก็สิ่งที่ผมพูดออกไปพี่น้องฟังได้ชัดเจน นะเราก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องก็เพื่อที่เราจะได้ยินเสียงที่ชัดเจนจริงๆนะครับผมลงทุนซื้อไมโครโฟนที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับเพื่อที่จะให้เสียงออกไปที่ชัดเจนนะเฉพาะไมโครโฟนนี่ก็โอ้หลายพันบาทนะครับ นะไม่รวมเครื่องส่งเครื่องรับที่มีอยู่แล้วนะครับเฉพาะไมค์จริงๆนะอันนี้คือราคาถูกมากแล้วแล้วก็ผมซื้อหูฟังเพื่อที่จะฟังเสียง ของผมฟังเสียงมอนิเตอร์ว่าเสียงมันโอเคไม่โอเคเนี่ยผมก็ลงทุนที่จะซื้อเพื่อที่จะได้ยินเสียงชัดเจนนี่คือสิ่งที่ลงทุนพี่น้องเราจะต้องลงทุนเพื่อการได้ยินเสียงของพระเจ้านะจำเป็นที่จะต้องออกจากจุดที่รบกวนเราก็ต้องออกมาเอเมนนะครับเราจะมาอยู่ในจุดที่เราได้ยินเสียงของพระองค์นั้นชัดเจนที่สุดนะเพื่อที่เราจะบอกต่อแล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่นได้อย่างชัดเจนถ้าเรารับมาไม่ชัดเจนเราจะบอกต่อไม่ได้เลยว่าเสียงที่เราได้ยินนั้นคืออะไรนะครับข้อที่15นะครับเพราะว่าท่านจะเป็นสักขีพยานของพระองค์ต่อคนทั้งปวง ในสิ่งที่ท่านได้เห็นและได้ยินนั้นพี่น้องครับ เราจะเป็นสักขีพยานไม่ได้เลยถ้าเรา เห็นไม่ชัดเจน ถ้าเราได้ยินไม่ชัดเจน ถูกต้องไหมครับ ถ้าเราได้ยินไม่ถูกต้องได้ไม่ชัดเจนเราไม่สามารถที่จะสื่อสารแล้วก็บอกกับคนรอบข้างพี่น้องผู้เชื่อหลายคนนะจำนวนไม่น้อยเลยไม่สามารถที่จะเป็นพยานให้กับคนรอบข้างได้เพราะ การได้รับจากพระเจ้าจากพระเยซูคริสต์จากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นไม่ชัดเจน สายตาฝ่ายวิญญาณไม่ชัดเจนหูฝ่ายวิญญาณไม่ชัดเจนงั้นขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราที่เราจะออกมาแล้วก็อยู่ในจุดที่เราได้ยินเสียงของพระเยซูคริสต์ชัดเจนเราได้เห็นความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ชัดเจนเราได้เห็นเป้าหมายและพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างชัดเจนเอเมนไหมครับขอพระเจ้านำเรานะเพื่อชีวิตของเราจะเป็นพยานให้กับคนรอบข้างอย่างชัดเจนถ้าชีวิตของเรายังไม่ชัดเจนคนรอบข้างจะไม่เห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราคนรอบข้างจะไม่มาถึงข่าวประเสริฐคนรอบข้างจะไม่มาถึงความรอดขอพระเจ้านำเรานะครับเราจะมาฟังมาดูอาจารย์เปาโลพูดต่อนะบัดนี้ท่านจะชักช้ารออยู่ทำไม จงลุกขึ้นรับบัพติศมารับการชำระบาปของท่านโดยร้องทูลออกพระนามของพระองค์นะ เมเลโอก็บอกให้เปาโลรับบัพติศมาเปาโลก็ทำตามเมื่อข้าพเจ้ากลับมายังกรุงเยรูซาเล็มอ๋อนี่กลับมาแล้วพี่น้องครับ และขณะกำลังอธิษฐานอยู่ในพระวิหารก็เข้าสู่ภวังค์ข้าพเจ้าเห็นพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าจงรีบออกไปจากกรุงเยรูซาเล็มโดยเร็วเพราะพวกเขาจะไม่รับคำพยานของเจ้าเกี่ยวกับเราก็เปาโลก็ออกจากเยรูซาเล็มกลับไปเมืองทาร์ซัสข้าพเจ้าจึงทูลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าคนเหล่านั้นทราบดีว่าข้าพระองค์จับคนทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ตามธรรมศาลา ไปขังคุกและเฆี่ยนตีและเมื่อเขา ทำให้สเตเฟน สักขีพยานของพระองค์ต้องหลั่งเลือดข้าพระองค์ก็ยืนอยู่ใกล้และเห็นชอบกับการกระทำนั้นทั้งยังเฝ้าเสื้อผ้าให้กับพวกที่ฆ่าเขา แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าจงไปเถิดเราจะใช้เจ้าไปไกลไปหาบรรดาคนต่างชาติพี่น้องครับนี่คือเป็นประเด็น พวกเขาฟังเปาโลกล่าวมาถึงตอนนี้ก็ร้องเสียงดังว่า คนแบบนี้อยู่หนักแผ่นดิน มันไม่ควรมีชีวิตอยู่พี่น้องครับแค่คำว่าต่างชาติเป็นคำที่คนยิวเขารู้สึกไม่ดีเลยนะมีผลกระทบต่อจิตใจของคนยิวเนี่ยมากๆนะคนเหล่านั้นฟังเปาโลอย่างตั้งใจแต่คำว่าต่างชาติทำให้พวกเขาโกรธแล้วก็แสดงความทะนงตนออกมาพวกเขาควรเป็นแสงสว่างแก่คนต่างชาติบอกให้คนเหล่านั้นรู้จักกับพระเจ้าเที่ยงแท้เพียงองค์เดียวแต่พวกเขาได้ปฏิเสธพันธกิจนี้โดยแยกตัวออกจากคนต่างชาติอย่างไรก็ดีไม่มีใครสามารถที่จะทำให้แผนการของพระเจ้าล้มเหลวได้คนต่างชาติได้ฟังข่าวประเสริฐแล้วก็มาเชื่อในพระเยซูคริสต์มากมายในเวลานี้พี่น้องครับมีบางสิ่งบางอย่างที่เราได้ยินแล้วเรารู้สึกไม่โอเคไม่พอใจเราโกรธหรือเปล่า เราได้ยินชื่อบางคนแล้วเราโกรธหรือเปล่าเราเห็นบางคนแล้วเราไม่พอใจหรือเปล่าขอพระเจ้าเมตตานะครับเราเป็นคริสเตียนเราเป็นผู้ที่ อยู่ในความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์แล้วเราจะไม่มีใครคนใดเลยที่จะเป็นเหตุทำให้เราโกรธเราไม่พอใจเราไม่โอเคกับเขาทุกคนเป็นคนที่เราต้องประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้กับเขาแล้วก็ให้เขาได้มารู้จักกับพระองค์เอเมนไหมครับข้อที่23นะครับขณะที่เขาทั้งหลายกำลังโห่ร้องโยนเสื้อผ้าลง และเอาผงคลีดินซัดขึ้นไปในอากาศนายพันสั่งให้พาเปาโลเข้าไปในกรมทหารและสั่งให้ไต่สวนด้วยการเฆี่ยนเพื่อจะรู้ว่าพวกเขาร้องปรักปรำท่านเพราะเหตุใด เมื่อพวกเขาเอาเชือก หนังมัดเปาโลท่านจึงถามนายร้อยซึ่ง ยืนอยู่ที่นั่นว่าการเฆี่ยนคนสัญชาติโรมัน ก่อนตัดสินโทษนั้นถูกต้องตามกฎหมายหรือ พี่น้องครับคำถามนี้ทำให้นายพันต้องชะงักนะครับ นายร้อยต้องชะงักเมื่อนายร้อยได้ยินจึงไปบอกนายพันว่าท่านกำลังจะทำอะไรคนนั้นถือสัญชาติโรมันนายพันจึงไปหาเปาโลถามว่าเจ้าถือสัญชาติโรมันหรือจงบอกข้าสิเปาโลตอบว่าใช่แล้วนายพันจึงกล่าวว่าข้าต้องเสียเงินมากมายกว่าจะได้สัญชาตินี้มาเปาโลจึงตอบว่าข้าพเจ้าเป็นคนสัญชาติโรมันด้วยกำเนิดพวกที่กำลังจะไต่สวนเปาโลจึงผละจากท่านไปทันทีและเมื่อนายพันทราบว่าเปาโลเป็นคนสัญชาติโรมันก็ตกใจกลัวเพราะได้มัดท่านไว้ น้องครับ นะ เปาโลเกิดในสัญชาติโรมันนะ สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่าบางทีเราใช้เงินซื้อบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะไม่ใช้เงินเพื่อซื้อ ความชอบธรรมหรือซื้อสัญชาตินะครับข้อที่30วันรุ่งขึ้น นายพันอยากรู้ว่า พวกยิวกล่าวหาเปาโลเรื่องอะไรจึงปล่อยตัวเปาโลและสั่งให้พวกหัวหน้าปุโรหิตกับบรรดาสมาชิกสภาประชุมกันแล้วพาเปาโลลงไปยืนอยู่หน้าที่ประชุม นะพี่น้องเปาโลใช้ทุก วิกฤตเนี่ย เพื่อเป็นโอกาสในการประกาศข่าวประเสริฐถึงแม้ว่าเขาถูกจับแล้วก็ถูกไต่สวนแต่เรื่องราวข่าวประเสริฐก็ยังสามารถที่จะออกจาก ปากของเปาโลได้ ขอให้ชีวิตของเราไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรขอให้เรื่องราวข่าวประเสริฐนั้นที่จะ ถูกประกาศออกไปให้กับคนรอบข้างได้ยินเอเมนไหมครับนะข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า ในเหตุการณ์ต่างๆนี้พี่น้องพอจะจำได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวเป็นอย่างไรนะพี่น้องขอให้พี่น้องได้จดจำนะเอาไปเล่าเอาไปพูดนะเพื่อที่เราจะจดจำเรื่องเหล่านี้ได้มากขึ้นแล้วก็เมื่อเราพูดคนอื่นก็จะได้ยินข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเจ้ามีใครบ้างในเหตุการณ์นี้ก็มีเปาโลเป็น นะ ตัวละครเอกแล้วก็มี ปุโรหิตเป็นแล้วก็คนยิวผู้นำศาสนามีนายพันนะแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างมีลักษณะอย่างไรนะครับมีอะไรที่ท่านประทับใจเป็นพิเศษในเปาโลในสถานการณ์และการตอบสนองของเปาโล ตรงไหนบ้างนะเพราะอะไรพี่น้องเขียนลงไปแล้วก็บันทึกลงไปนะสิ่งเหล่านี้จะทำให้ท่านได้ เข้าใจสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสกับท่านมากขึ้นนะครับแล้วก็ฉันจะทำตาม แบบอย่างเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับแบบอย่างของเปาโลเราจะทำตามได้อย่างไรพี่น้องครับเราไม่สามารถทำตามได้โดยกำลังของความเป็นมนุษย์ถูกไหมครับเราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะ นำเราเสริมกำลังเราแล้วก็ให้เราได้ มีกำลังเรี่ยวแรงแล้วก็ทำได้ นะเราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับในเช้าวันนี้อะไรคือข้อคิด ที่พระเจ้าสอนเรา นะและอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระวจนะคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะเมตตาให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นำเราพระองค์เจ้าข้าเราปรารถนาที่จะ ประกาศเรื่องราวของพระองค์เหมือนอย่างกับเปาโลพระองค์เจ้าข้าเพื่อที่เราปรารถนาที่จะเป็นคนที่รู้จัก พระทัยของพระองค์ ได้เห็นพระองค์ ได้ยินเสียงของพระองค์ และเป็นสักขีพยานของพระองค์ เราไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้โดยกำลังความเป็นมนุษย์เราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงนำเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ อธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับ พวกเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
แผ่นดินแห่งนี้ต้องการพระองค์ ต้องการพระองค์เข้ามารินน้ำเติมเต็มแก่ผู้หิวกระหาย ที่ใจสลาย เราร้องเรียกนามพระองค์ คุกเข่าอ้อนวอนร้องขอพระองค์ เราอยากจะเห็นพระองค์ทรงกู้ดิน แดนนี้ขึ้นอีกครา ด้วยพระเมตตา เราร้องเรียกนามพระองค์